สวัสดีค่ะ เรามาตอนที่ดอกแก้วกัลยา อี พี ที่สี่เลยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ถักชิ้นหน้าลักษณะงานก็เป็นอย่างนี้นะคะพลิกงานไปด้านหลัง เราได้พลิกงานมาถักในชิ้นหลังแล้วนะคะ แถวนี้ก็ถักเหมือนกันกับชิ้นหน้าเลยค่ะ ดอกนี้ก็จะเยื้องๆไปนะคะ ดอกริม แต่ว่าในชิ้นหลังนี้เราจะเกี่ยวเอากลีบนี้ไปด้วยค่ะ เชื่อมเข้าไปหนึ่งจุดสองจุดตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เชื่อมจุดนี้กับจุดนี้เข้าไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เกี่ยวเอากับกลีบนี้ไปด้วย ตรงนี้ก็คือจุดใต้รักแร้นั่นเอง ให้ดูดีๆนะคะ เราจะเชื่อมจุดนี้แล้วก็จุดนี้ค่ะ ต่อมานะคะ แถวที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะถักห้าดอกนะคะ ด้านหน้ามันไม่มีดอกนี้ใช่ไหมคะ ด้านหลังจะมีดอกนี้เพื่อปิดคอวีนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหน้าไม่มี เป็นคอวีนะ ไม่งงเนาะ ส่วนตรงดอกหัวไหล่นะคะ ดอกบนสุดก็จะถักเหมือนกัน เพียงแค่ว่าเอาสองกีบบนสุดนะคะ ไปเชื่อมกับชิ้นหน้าด้วย สองจุดนะคะ ด้านล่างสองจุด มันก็จะเหลือตรงนี้หนึ่งกีบเต็ม แล้วก็ไว้ต่อช่วงทำแขนอีกนะคะ หนึ่งกีบ หนึ่งกีบซ้ายขวานะคะ อย่าลืมว่าต้องเชื่อมตรงหัวไหล่ด้วย สองจุด หรือสองกีบค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เชื่อมนะคะ สองกีบตรงนี้ แล้วก็สองกีบด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่งกีบ ไว้ทำตรงช่วงรอบคอ แล้วก็อีกหนึ่งกีบไว้ต่อแขนค่ะ ถักให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อยากรู้วิธีถักดอกถักยังไงตั้งแต่โซ่แรกเลย ให้กดย้อนเข้าไปดูที่ดอกแก้วกัลยา อี พี ที่หนึ่งนะ เราได้สอนไว้โดยละเอียดแล้วค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะเน้นการวางผังดอกนะคะ วางยังไงให้เป็นตัวเสื้อก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาตามเก็บรายละเอียดของดอกแซม เก็บคอเสื้ออย่างที่บอกนะคะ เราจะวางผังงานให้เป็นตัวเสื้อก่อน เราได้ถักชิ้นหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพลิกมาดูชิ้นหน้าของเรา เห็นไหมคะ ชิ้นหน้าของเราจะไม่มีดอกนี้ ดอกนี้มันจะมาปิดตรงคอวีเห็นไหมคะ อันนี้ยังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเรามาถักเก็บริมคอ มันก็จะชัดกว่านี้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะทำการต่อแขนนะคะ ออกมาเป็นแขนยาวแขนกระบอกค่ะ เราจะเริ่มต่อดอกแรกตรงช่วงหัวไหล่ จะเป็นดอกพับครึ่งไปด้านหลังนะคะ เราจะต่อด้านหน้าสองจุดหรือสองกีบก็คือจุดนี้กับจุดนี้ค่ะ แล้วก็เชื่อมด้านหลังอีกจุดตรงกันเลยนะคะ ตำแหน่งที่พับงานเนี่ย นี่ค่ะ จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ นะคะ ด้านหน้าสองกีบ ด้านหลังอีกสองกีบ ตำแหน่งตรงกันเลยค่ะ หนึ่งดอกมีหกกีบ เราถักออกมาสองกีบเต็ม เราก็จะเอากีบที่สามไปเชื่อมค่ะ นี่นะคะ กีบที่สาม กีบที่สี่ แล้วก็กีบที่ห้า กีบที่หกที่เรากำหนด งานเราก็จะอยู่ในลักษณะพับครึ่ง เดี๋ยวเราเชื่อมทั้งสี่จุดนี้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะ มันจะได้ไม่งง นี่ค่ะ ต่อเสร็จออกมาดอกนี้ก็จะ วางพับครึ่งเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งจุด สองจุด ตรงชิ้นหน้า แล้วก็ตรงชิ้นหลังอีก สองจุด ตำแหน่งเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ด้านหลังอีก หนึ่ง สอง ลักษณะนี้นะคะ พับลงก็จะเป็นเหมือนพับครึ่งแบบนี้ ดอกต่อไปค่ะ เราจะ เชื่อมเข้าไปสามจุดนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เราถักออกมาสามกีบเต็ม กีบที่สี่ถักตรงครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เอาไปเชื่อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถักเชื่อมให้เสร็จทั้งสามจุด เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เชื่อมเสร็จทั้งสามจุด วางงานลง ดอกนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะตรงกับดอกนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะถักวนเป็นวงกลมรอบรอบแขนเลย ก็คืออ่าดอกด้านล่างดอกนี้นะคะ ก็ค่อยๆพลิกงานค่ะ นี่นะคะ นี่ เราจะเชื่อมเข้าไป หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดค่ะ เราถักออกมาสองกีบเต็ม เราก็เอากีบที่สามนะคะ ไปเชื่อมกับจุดนี้ค่ะ จุดด้านบนตรงหัวไหล่เลยนะ แล้วก็จุดที่สี่กีบนี้ จุดที่ห้า แล้วก็จุดที่หก จุดสุดท้าย ตรงนี้ก็จะเหลือสองกีบเต็มค่ะ เชื่อมให้ครบทั้งสี่จุด วางงานให้ดูชัดๆค่ะ นี่ก็คือช่วงแขนของเราละ เริ่มยาวออกมา ดอกที่เราเพิ่งเชื่อมเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้ เห็นไหม วนเป็นวงแขน แบบนี้ ถักให้ได้ลักษณะนี้นะคะ มันจะติดกันแบบนี้เลย ดอกต่อไปจะลงตรงนี้ ตำแหน่งจะตรงดอกนี้ค่ะ จะเชื่อมเข้าไป สองจุดหนึ่ง แล้วก็จุดที่สองตรงนี้ เราได้ถักออกมาสี่กีบเต็มนะคะ กีบที่ห้าถึงจุดกึ่งกลาง ก็เอาไปเชื่อมจุดที่เรากำหนด จุดที่ห้า แล้วก็จุดที่หกอีกสองกีบ ถักให้เสร็จทั้งสองจุด นี่ค่ะ เชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองจุด ก็จะตรงกับดอกนี้เลยเห็นไหม ต่อไปดอกตรงหัวไหล่หรือดอกพับครึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับดอกนี้นะคะ เราจะเชื่อมเข้าไปหนึ่งจุด สองจุด แล้วก็จุดที่สามก็คือกีบนี้ค่ะ ก็คือกีบตรงกันกับดอกนี้นะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้ดูงานด้วย เราถักออกมาสามกีบเต็ม กีบที่สี่ถึง F เจ็ดหลัก แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เราก็เอาไปเชื่อมจุดที่กำหนดค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม จุดด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะ นี่นะคะ ดอกนี้ก็จะถูกเชื่อมเข้าไป หนึ่ง สอง แล้วก็กีบที่สามอยู่ด้านหลังค่ะ วางงานลงก็จะเหมือนพับครึ่ง ลักษณะก็จะเหมือนดอกนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักดอกใต้ล่างของดอกนี้ก็คือเราจะถักวนเป็นวงกลม แขนของเราก็จะมีสามดอกวนรอบวงแขนค่ะ วิธีถักก็จะเหมือนจุดนี้เลยค่ะ ก็คือเราจะเชื่อมกีบนี้ไปด้วย งานเราจะได้วนเป็นวงกลมนะคะ ก็คือกีบนี้นั่นเอง ก่อนอื่น นี่นะคะ อันนี้วางลงมันจะได้เห็นชัด พับงานมาด้านนี้ นี่ค่ะ ดอกนี้นะ ตำแหน่งของมันน่ะ เราจะเชื่อมเข้าไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เชื่อมกีบนี้เข้าไปด้วย เหมือนกันกับจุดนี้เลยค่ะ เราถักออกมาสองกีบเต็ม เอากีบที่สามนะคะ ไปเชื่อมจุดนี้ จุดที่สี่ จุดที่ห้า แล้วก็จุดที่หก กีบสุดท้าย เชื่อมให้ครบทุกจุด เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะ เชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม จุดนี้ที่ว่าดอกประกบกันนะคะ ดอกที่เราเพิ่งเชื่อมไปเมื่อกี้ จะเกี่ยวเอากีบนี้ไปด้วย งานเราจะวนรอบแขนค่ะ ลักษณะเหมือนกับจุดนี้เลยนะ ดอกประกบกัน กีบนี้จะถูกเชื่อมเข้าไปติดกันค่ะ จะมีสามดอกรอบแขน ดอกต่อไปเราจะลงตรงนี้ เราจะใช้สองกีบนี้ในการเชื่อม วิธีถักก็จะเหมือนกับดอกนี้เป๊ะเลย เพราะว่าตำแหน่งเห็นไหมคะ ดอกพับครึ่ง อันนี้ก็ดอกพับครึ่ง จุดนี้กับจุดนี้ ทีนี้ก็จะจุดนี้กับจุดนี้ค่ะ เราได้ถักออกมาสี่กีบเต็ม เอากีบที่ห้าถึง F เจ็ดหลัก แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็เอาไปเชื่อมจุดที่เรากำหนดเมื่อกี้นี่ค่ะ กีบที่ห้า กีบที่หก เชื่อมให้เสร็จ กีบนี้ก็จะถูกเชื่อมเข้าไปสองจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเหมือนกีบนี้อย่างที่บอก ต่อไปเราจะถักงานดอกครึ่งแบบนี้ค่ะ ลงตรงนี้คือสลับบนแล้วก็มาทำล่าง เพราะว่ารอบแขนของเราใช้สามดอกใช่ไหมคะ เราก็จะทำงานเดินตามแพทของเราเลยทีนี้ เราจะเชื่อมเข้าไปกีบด้านล่างหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็มากีบประกบกันด้านบนเนี่ยหนึ่งจุดเป็นสองจุดแล้วนะ จุดที่สามก็คือของดอกเมื่อกี้นี่ค่ะ ทั้งหมดสามจุดหรือสามกีบ เราถักออกมาสามกีบเต็มนะคะ พอกีบที่สี่ถึงครึ่งหนึ่ง เราก็เอาไปเชื่อมตามจุดที่กำหนดค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็กีบที่สามตรงนี้ ถักให้ครบทั้งสามจุดค่ะ เชื่อมเสร็จทั้งสามจุด ก็พับงานครึ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าสังเกตแถวนี้ดอกพับครึ่งจะอยู่ด้านบน พอมาแถวนี้งานลงสับหว่าง ก็จะสลับมาเป็นดอกพับครึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ หนึ่งแถวจะมีสามดอกใช่ไหมคะ วนรอบแขน ต่อไปดอกที่สามก็จะเชื่อมด้านหลังนะคะ ซึ่งจะตรงกับดอกนี้ วิธีถักจะเหมือนกับดอกนี้เลยก็คือกีบตรงนี้เราจะเชื่อมไปด้วยนะคะ ก็คือจุดนี้นั่นเอง หรือตรงกระดอกนี้นั่นเองค่ะ กีบนี้นะ เนี่ย เราพับงานไปด้านหลัง อันนี้จะให้เห็นชัดๆค่ะ นี่ อันนี้ก็ดอกพับครึ่ง เห็นไหม นี่ค่ะ จุดนี้นะคะที่เราจะเชื่อมเข้าไปด้วย เราถักออกมาสองกีบเต็ม เอากีบที่สามนะคะ พอถักถึงครึ่งหนึ่ง เราก็ไปเชื่อมกับกีบนี้ งานเราจะได้เชื่อมเป็นวงกลมค่ะ จุดที่สาม จุดที่สี่ กระดอกนี้นะคะ จุดที่ห้า แล้วก็จุดที่หก กระดอกเมื่อกี้นี่ค่ะ ถักไปให้ครบทั้งสี่จุด ดอกที่สามของแขนของเรานะคะ ก็จะถูกเชื่อมเข้าไป อย่าลืมนะคะ จุดนี้ นี่ค่ะ เหมือนกัน แล้วก็จุดนี้ก็อย่าลืมกีบ เห็นไหม งานเราก็จะได้วนรอบเป็นวงกลม สามดอกค่ะ วนรอบแขน ต่อไปนะคะ เราจะถักอีกหนึ่งแถว ความยาวนี่ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนเราจะถักอีกหนึ่งแถวค่ะ ความยาวมันจะได้ตกประมาณแขนสี่ส่วนเนาะ ถ้าใครต้องการยาวกว่านี้ หรือหยุดแค่นี้ก็ได้นะคะ แต่เราจะถักอีกหนึ่งแถว แถวต่อไปนะคะ มันก็จะตรงกับดอกนี้เลย เราจะเชื่อมเข้าไปจุดนี้กับจุดนี้นะคะ สองจุดหรือสองกีบนั่นเอง เราถักงานออกมาสี่กีบเต็ม เอากีบที่ห้าค่ะ ไปเชื่อมกับจุดที่เรากำหนดเมื่อกี้เนี่ย หนึ่ง สอง ถักให้เสร็จทั้งสองจุดค่ะ นี่ค่ะ สำหรับดอกนี้ในแถวสุดท้ายนะคะ ก็จะเหมือนกันกับดอกนี้เลยค่ะ เชื่อมเข้าไปสองจุด ต่อไปเราจะทำดอกพับครึ่ง ทีนี้ก็จะสลับมาทำด้านบนแล้วนะคะ เห็นไหมแถวที่แล้วทำด้านล่าง แถวนี้สลับมาทำด้านบน เราจะเชื่อมเข้าไปหนึ่งจุด สองจุด แล้วก็สามจุดตรงกีบด้านหลังนี่นะคะ เราถักออกมาสามกีบเต็ม เอากีบที่สี่ไปเชื่อมค่ะ แล้วก็กีบที่ห้า แล้วก็กีบที่หกเชื่อมกัน งานเราก็จะถูกพับลงแบบนี้นะคะ ให้ถักไปให้ครบทั้งสามจุดค่ะ เชื่อมเสร็จนะคะ วางงานลงก็จะเป็นดอกพับครึ่ง จากด้านล่างก็จะสลับมาอยู่ด้านบนเห็นนะคะ เชื่อมเข้าไปสามจุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักดอกสุดท้ายของปลายแขนก็คือดอกด้านล่างของดอกนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย วางงานให้ดูให้เห็นชัดๆนะคะ พลิกงานมา เราจะเชื่อมเข้าไปจุดนี้ค่ะ หนึ่งกีบ สองกีบ แล้วก็สามกีบ กีบที่สี่เราจะ เชื่อมเข้าไปกับจุดนี้ค่ะ ปลายแขนก็จะเหลือสองกีบนะคะ เราได้ถักงานออกมาสองกีบ เราจะเอากีบที่สามค่ะ ไปเชื่อมกับจุดที่กำหนด แล้วก็กีบที่สี่ กีบที่ห้า กีบที่หกนะคะ ถักไปให้ครบทั้งสี่จุด เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ได้ถักความยาวแขนเสื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนถ้าใครต้องการยาวกว่านี้ก็สามารถต่อไปอีกสองแถวสามแถวก็ได้ค่ะ ตามความต้องการเลย เพียงแค่ว่าดอกครึ่งแถวต่อไปก็จะสลับมาอยู่ด้านล่างตรงกับแถวนี้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวสาวน้ำมนต์ต้องการให้มันเป็นแขนประมาณตกอยู่ประมาณนี้ค่ะ เผื่อในวันข้างหน้าอยากเปลี่ยนสไตล์ อยากจะถักเป็นระบายย้วยๆนะคะ ตรงปลายแขนเราก็สามารถต่อเติมได้ในวันข้างหน้าค่ะ แขนฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าใครงงก็สามารถพลิก แล้วก็ มาถักตามคลิปตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะ ความยาวแขนนี่ก็ให้เท่ากันเนาะ ไม่ใช่ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาว นี่พับงานลงนะคะ ดอกมันก็จะตรงดอกค่ะ แบบนี้นะ ผังตัวเสื้อก็จะตรงกันหมดเลย ความยาวปลายแขน วางผังงานแขนก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ถักดอกวางไว้เป็นผังงานเป็นตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมว่าความยาวแขนเสื้อ ความยาวตัวเสื้อนี้เราสามารถถักต่อออกมาอีกได้ตามใจคนใส่เลย หรือจะถักต่อเป็นเดรสก็สวยดีค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวน้ำมนต์ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี สุดท้าย อี พี หน้านะคะ เราจะมาเก็บริมคอเป็นคอวีค่ะ แล้วก็ถักดอกแซมลงในช่องว่างนะคะ เพื่อความสวยงามของเสื้อ จะออกมาเป็นยังไงนั้นก็ขอให้ติดตามในคลิปหน้าด้วยนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของเสื้อดอกแก้วกัลยา สำหรับคลิปนี้สาวน้ำมนต์ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้แล้วก็ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ